โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้านะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
ค่ะก็จะ
อีกประมาณสักสองชั่วโมง
ใช่ ๆ เสียวอยู่ค่ะ
ครับ
อา ก็ดีค่ะ วันนี้มาถ่ายทำกันในแบบสวนน่ะค่ะ อารมณ์เป็นเหมือนสวนส้มของ ของพี่ไม้ คือพระเอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นการเจอ ทำงานกับพี่ชาคริตครั้งแรกค่ะ
ครับ
จริง ๆ ตื่นเต้นนิดหน่อย อืม แต่ว่าด้วยความที่มันต้องทำทุกอย่างเร็วหมดไง เพราะว่าคิวมันก็แบบ เอ่อ มันไม่ได้เยอะมากนะคะ
อ่า
เพราะเรื่องมันสั้น ๆ ก็เลยต้องแบบรีบ ๆ ทำ ๆ อะ อืม <chuckles> ครั้งแรก ครั้งแรกไม่เคยเจอค่ะ
ครับ เคยเคยเจอเคยเจอแบบร้านทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ใช่ๆๆ
ภรรยาไปทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ฮะดีครับก็ดีใจเพราะไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยก็แปลกดีนะเออก็ทำงานกันมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่เคย
คลาดกันไปคลาดกันมา
ใช่ใช่ก็มีหลายเรื่องที่เคยติดต่อมาแล้วก็แบบเออเหมือนจะได้เล่นแต่ว่าก็เนี่ยฮะอย่างที่คุยเรื่องคิว
<chuckles> อืม
ข้าพเจ้าเอง <laughs> นะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้แบบว่าได้แบบมาเจอกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเที่ยวนี้ก็ได้มาเจอกันครับก็ดีดีครับ
กับกับบทบาทละพี่ต้องย้อนวัยไปเป็นเด็กมหาลัยเนอะ
บทบาท ไม่มหาลัย
อ่า
บ้าเหรอสามสองในเรื่องนะแล้วก็มีอดีตมีอดีตมีอดีตนิดหน่อยมีอดีตนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็โอเคฮะก็อารมณ์คงได้แต่หนังหน้าคงไม่รอด
เมื่อกี้ค่ะอดีตอดีต <laughs> ยังได้อยู่ค่ะ
ก็พยก็ทำให้ดีที่สุดครับครับผม
อืม
ก็ดีก็จริงๆแล้วเป็นบทที่คือด้วยด้วยด้วยเพลงนะครับมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง
เศร้านะ
เสียดเออเสียดสีตัวเองแบบเนาะแบบว่าด่าตัวเองทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าด้วยโทนเรื่องที่เขียนมาก็ก็ไม่ได้แบบว่าดราม่ามากหนักมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องโทนที่แบบไปสบายๆแล้วก็แบบว่าให้มุมมอง
อืม
dark side ในในมุมมองที่บวกมากกว่าที่จะเป็นลบเนาะสำหรับเรื่องเนี้ยครับผม
แต่ซีรีส์อันนี้จะไม่เน้นที่ตัวพี่จุ๋ยหรือพี่คริสที่หนักมากกว่ากันครับพี่ที่ตัวตัวบทที่ยาก
จริง ๆพอ ๆกันน่ะค่ะ
ก็พอกัน
แต่ว่าพี่คริสจะเป็นแนวแบบตามหา อะไรอย่างเงี้ย ตามหาความจริง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีภาพแบบซ้อนไปซ้อนมาเพื่อแบบ
เออ ครับ
อ๋อ เรื่องราวเป็นงี้ คือมันจะเล่าแบบ เล่าแปลก ๆ หน่อยนะมัน
นะผมผมจะอยู่ในปัจจุบันซะเยอะจุ๋ยจะแบบว่าเป็น
เอ่อมันจะเหมือนคล้าย
flashback flashback อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆเอ็ม วี อะค่ะเพราะมันจะต้องจบใน
ครับผม
ในตอน ก็คือในเพลง ไม่ ไม่มี ไม่มีค่ะ แต่มันถึงว่าจะเล่า
ไม่มี
เล่าเรื่องว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงตามหาผู้หญิงคนนี้ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วตกลงว่าที่สัญญากันไว้ตอนหน้าฝนเนี่ยจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนให้คนดูติดตามว่าจริงๆแล้วตามเนื้อเพลงควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีจุดพลิกบทบาทคือไปเป็นเหมือนแบบอารมณ์ต้องแต่งตัวเป็นเด็กดริงก์อะไรอย่างเงี้ยมีภาพแบบซ้อนพระเอกแบบเห็นจุ๋ยไปเชียร์แขกอยู่แต่เหมือนแบบอาจจะตาฝาด
ครับใช่ เป็นภาพภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ยเห็นคนอื่นแต่ว่าก็
เออ
imagine ว่าเป็น ว่าเป็นตัวส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส้ม ค่ะ
ไปร่วมงานเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าแบบเป็นเพลงแบบเออดัง
ได้ข่าวว่าเป็นเพลงดังเหมือนกันเพราะว่าพออยู่ได้เพลงเอ่อเหมือนได้ติดต่อมาแล้วก็ถามพี่ๆในกองอะไรเงี้ยทุกคนก็ร้องได้ตากล้องช่างไฟร้องได้ทุกคนอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่ามันดังมากๆสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะทำให้มาให้ได้ดี
ยังดังอยู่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 
ยังดังอยู่ดังอยู่ยังดังอยู่ ยังดังอยู่ค่ะ
อะไรที่ท้าทายที่สุดพี่สำหรับ
ครับก็ ฮะ
ละครอันนี้
ขอให้ฝนไม่ตกครับ
อืม
อืม
ฮะขอให้ฝนไม่ตกจริงเพราะว่าถ้าฝน
พี่เขาตั้งฝนเทียมแล้วนะ
ว่าถ้าฝนเทียมถ่ายได้ถ้าฝนจริงถ่ายไม่ได้
อ๋อ โอเค
นะฮะก็ก็ลุ้นฝนกันอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องน่ารักครับอย่างที่บอกเพราะว่ามันมองมองมอง
ค่ะ
ความความโศกในในเชิงบวกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ เออมันก็ดีนะแล้วเล่นยังไงให้มันแบบโอ้โหไม่แบบทรมานทุกข์ทนแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ดีครับแล้วก็ได้เล่นกับจุ๋ยเป็นครั้งแรกด้วยก็ดีได้มาเจอน้องครับ
แต่ตอนท้ายแอบเศร้าๆหน่อยนะอ่าขมวดไว้นิดหน่อยอืมหนูอ่านหนูยังน้ำตาคลอเลยขนาดเป็นบทสั้นๆนะนะ
ใช่ใช่ก็จะมีช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับ
น่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่พี่
อ่าได้ชมไม่รู้เหมือนกันสิ
นั่นสิ
อันนี้
อ่าอ่า
อันนี้ไม่รู้
อ๋อยี่สิบเจ็ด
ยี่ ฮะได้ชมกัน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับครับผมกับสัญญาหน้าฝนนะฮะ
ค่ะค่ะ ต้องค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เราคงไม่ได้
แล้วรองเท้าอย่าลืมเช็ดนะ
ใช่นะ
ก็ใช่ไงถึงได้อยากเอาอันนี้
รองเท้าแบบได้จมแล้วอะ
อ่า
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว